ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยคนใจโปเกมอนโกครับผม วันนี้ผมเจอคาโพเอร่า <laughs> คาโพเอร่าครับแหม เจ้าหัวลูกข่างนะครับ นักเต้นของเรานั่นเองนี่ครับโชว์สเต็ปสักหน่อยนะโอ้โถเมื่อวานนี้นะครับผมกิจกรรม Community Day นะครับ ก็ได้บันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วันนี้จะลงให้รับชมเลยนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตจับเจ้า <laughs> นักมวยนะครับ นักมวยนักเต้นก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โห เอาละครับได้แล้วเรียบร้อยครับผม เอาละครับเจ้า คาโพเอราตัวนี้นะครับ เจ้าหัวลูกข่างนี่นะ เอ่อเกิดบ่อยนะครับตรงนี้เออนะครับ ตรงที่ทำงานผมนะครับ โอ้โหหนึ่งดาว <laughs> โอเคครับเก็บไว้ก่อนครับ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่หายากเลยนะ เจ้าคาโพเอราตัวนี้นะครับ ผมเจ้านักมวย นักมวยหัวลูกข่างนักเต้นเนี่ยนะครับแล้วแต่คนจะเรียกเนาะ เอาละครับปิกาจูมาสองตัวเลยนะ ส่วนเจ้า โปเกมอนก็ค้าๆกันมานะครับ ยังคงเหลืออยู่นะครับ เจ้าหมาน่าจะยังมีอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Community Day เมื่อวานนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม เดี๋ยวขอจับตัวนี้กันนะเผื่อเป็น shiny <laughs> ไม่ใช่นะครับผมเอาละครับ ไปดูกันเลยครับว่าเมื่อวานผมเจออะไรมาบ้างนะครับผมไป นี่นะครับผมเริ่มเปิดฉากมาก็ไล่จับเพื่อที่จะหา shiny ก่อนเลยครับนี่ครับจิ้มทุกตัวครับ <laughs> เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีเลยนะครับ มาเนี่ยครับจิ้มแหลกเลยครับเมื่อวานนี้นะตั้งแต่ ช่วงเช้าเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวบทสรุปตอนเย็นนี่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรู้กันครับ โอ้โหเปิดหน้าจอ อ่าเปิดเล่นสองเครื่องนะครับไม่ได้ไม่ได้แบ่งสองจอนะครับ เพราะว่าเครื่องมันร้อนจัดนะครับ ผมก็เป็น ไอ ดี หลักนะครับบันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชม แล้วก็มี ไอ ดี รองนะครับ ซึ่งเป็นสีน้ำเงินนะ อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ได้จับมีสีแดงกับสี เหลืองนิดอ่าสีแดงกับสีเหลืองนิดหน่อยนะโอ้โห ก็ถือว่าฟาร์มไม่ดีครับเมื่อวานนี้ครับว่างด้วยนะครับ แต่ว่า ได้แค่บันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ก็นี่แหละครับผมจับหาเนี่ยค่อนข้างจะยากเลยนะครับ แบบแบบหัวร้อนเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ นี่แหละครับจนกระทั่งผ่านไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ยังไม่เจอ shiny นะ <laughs> โอ้โหโหดจัดๆนะครับ ก็เลยต้องใช้ incense นะครับเข้ามาช่วยด้วยนะครับ นี่ก็จิ้มไปเรื่อยเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ออกไปที่ไหนนะครับ ก็ ก็เลยไม่ได้มี ความน่าจะเป็นที่จะได้ shiny เพิ่มนะครับ ก็เลยวนๆอยู่แถวนี้แหละครับ จับอยู่แค่เอารัวโมดูที่เสาโปเกสต็อปนะครับ แล้วก็จับแค่ incense นะครับ น้ำหอม ส่วนตัวเนี่ยนะครับผมก็แล้วแล้วก็พื้นที่จังหวะ โปเกมอนแล้วแต่จะเกิดนะ โอ้โห ซึ่งมันก็เหลือน้อยมากเลยนะครับผมก็เลยค่อนข้างจะจับได้ยากพอสมควรเลยครับ นี่แหละครับ จนกระทั่งถึงบ่ายสามเอ้ยบ่ายหนึ่งครับ <laughs> โอ้โห บ่ายหนึ่งกว่าๆครับ ก็ไล่ล่าหากันต่อครับ โอ้โห ตัว ซี พี สูงๆนี่ก็จับไปเยอะพอสมควรครับ แล้วก็ทำการเทรดไปด้วยครับ ระหว่างนี้ครับ กระเป๋าเต็มบ้างอะไรบ้างก็เทรดไปนะครับ ได้ลัคกี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะมีวิวัฒนาการล่างครับ แต่ก็เกิด เกิดข้อสงสัยครับ งงอีก เอ๊ะ อีกครับว่าตกลงมันให้ท่าไม้ตายท่าพิเศษอะไรมาหรือเปล่านะครับผมก็เลยทำให้สงสัยไปกันใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปกันต่อเลยครับผม ครับผมก็มาถึงที่อีกหนึ่ง ไอ ดี ครับ เป็น ไอ ดี สีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ เราได้ตัวลัคกี้มานะครับ ตัวที่มี ซี พี สูงๆถึงสองตัวด้วยกันเลยนะครับผม แล้วก็มี shiny มาอีก พอสมควรเลยนะครับ ได้ทั้ง shiny แซนอ่าออโรรานะครับ แล้วก็แซนธรรมดาด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวสีเขียวเนี่ยนะครับ ตัวแซนออโรรานี่มีสองตัวนะครับ ใน ไอ ดี สีน้ำเงินนะ ส่วน ไอ ดี สีแดงนี่บทสรุปก็คือได้แซนธรรมดาครับ สีเขียวมาตัวเดียวนะ โอ้โห ทั้งวันครับ <laughs> อันนี้ได้มาสี่ ไอ ดี ครับ เอ้ยไม่สี่ตัวนะครับ สีเขียวเนี่ยนะครับ สี่ตัวนะ สีอ่าน้ำทะเลเนี่ยนะครับ ได้มาสองตัวนะครับ shiny นะ โอ้โห เอาละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปวิวัฒนาการเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ผมก็งงครับ ผมนึกว่าเขาจะให้ท่าไม้ตายนะครับ เป็นธาตุน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆไม่ใช่นะไอตัวแซนเนี่ยนะครับ มันให้ท่า อ่าน่าจะเป็น Quick Charge ใช่ไหมท่าตีเร็วเนี่ยนะครับ ท่าตีธรรมดาเนี่ยนะครับ ตีเร็วเนี่ยน่าจะเป็นธาตุผีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ โอ้ใน ไอ ดี รองเนี่ยนะครับ รองสีน้ำสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับได้แซนแพนตัวออโรราเนี่ยนะครับ ตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์เลยด้วยครับ แล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยดีครับ เนี่ยครับ มันให้ Shadow Claw นะ เป็นท่าพิเศษนะครับ กับได้หมัดเยือกแข็งมานะครับ ซึ่งผมก็นึกว่า เจ้าตัวหมัดเยือกแข็งเนี่ยนะครับ เป็น ตัวพิเศษนะ เป็นท่าพิเศษนะ ผมก็ไป โอ้โห วิวัฒนาการร่างของเจ้า ไอ ดี หลักนะครับ โอ้โห เพียบเลยนะครับ แล้วก็ตัวออโรราของ ไอ ดี สีน้ำเงินเนี่ย เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ <laughs> เนี่ยครับผมวิวัฒนาการเป็นเอ่อ shiny นะครับผมออโรราอีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับแซนแพนอีกตัวหนึ่งครับ เป็น shiny ออโรราเนี่ยนะครับ ก็ได้หมัดเยือกแข็งอีกครับนี่ครับผมไม่ได้ดูว่าเขาให้ที่ที่ให้มานี่ครับเป็น Shadow Claw นะครับผมเป็นธาตุผีนะ เป็นตัวธาตุตีเร็วนะครับผม โอ้ ไปคิดว่าเป็น อ่ ท่าชาร์จซะอย่างนั้นนะครับอ่ะนะครับผมแล้วก็ตัวสีน้ำเงินนี่วิวัฒนาการไว้เยอะเลยนะครับ เจ้าแซนแพนตัวธรรมดาก็วิวัฒนาการไว้นะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าจะมีใช้ พี วี พี หรือเปล่านะครับ แต่ก็ ไม่น่าจะได้ใช้เล่นนะครับสำหรับตัวสีน้ำเงินนะ เพราะว่าตัวสีแดงเนี่ย <laughs> ยังไม่ค่อยจะได้เล่นเลยนะครับ พี วี พี นะครับ อือหือนี่ครับผม มาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตัว shiny อีกสักตัวสองตัวดีกว่านะครับ น่าจะวิวัฒนาการต่อจากตัวนี้เลยหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นท่าชาร์จนะ เป็น Night Slash นะครับผม Night Slash นะ บางคนชอบเลยนะครับ ท่ามืดท่านี้นะครับ ค่อนข้างจะเก็บ นะครับ stack ได้เร็วเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จออกมาเร็วมากครับ มาครับ แปดร้อยห้าสิบเก้า ตัวนี้ครับ สูงๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ จริงๆก็ วิวัฒนาการไว้หลายตัวนะ นี่ครับหมุนอย่างเท่เลยนะครับผมเจ้าแซนแพนครับอีกร่างหนึ่งนะครับ เป็นสี แดงหรือเปล่าครับ จากสีเขียวนี่นะครับ ตัวข้างหลังเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงครับนี่ครับ อย่างเท่เลยนะ โอ้โหก็เป็นตัวแรกใน Pokédex เหมือนกันครับ ที่เป็น shiny นะครับผมใน ไอ ดี สีน้ำเงินนะครับผม ไอ ดี สีแดงก็เหมือนกันนะ สรุปเมื่อวานนี้นะครับ ก็แย่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีแดงกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเอาละครับไปครับ เอาละครับรอบนี้ครับนี่ครับพิมพ์ก่อนครับเจ้าแซนนะครับผมใน ไอ ดี สีแดงนะครับ ไอ ดี หลักนี่นะครับมีเจ้าแซนแพนที่เป็น Aurora Form อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นแซนแพนเนี่ยครับธรรมดาเลยนะครับนี่ครับเป็นธาตุ ดินซะส่วนใหญ่นะครับผมนี่ครับ โอ้โหแล้วก็เรามีตัวที่ trade มาได้ lucky นะครับกับสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเป็น ไอ ดี หลักครับตัวนี้ครับนี่ครับได้มาสองตัวเลยนะครับ ซี พี สูงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีเก้าร้อยกว่าๆอีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับว่า <laughs> shiny เนี่ย มีอยู่หนึ่งตัวครับโอ้แล้วตัวออโรรานี่ไม่มีนะครับผม ตัวออโรรานี่ไม่มีครับแล้วก็มีเจ้าตัวแซนธรรมดาเนี่ยนะครับที่มี ซี พี สูงสูงอีกนะครับเดี๋ยววิวัฒนาการเอา ท่าไม้ตายในสแลตเนี่ยนะครับไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยนะครับจะได้ เล่น พี วี พี บ้างนะครับบ้างนะไม่ได้เล่นบ่อยนะครับไม่ได้เป็นสาย พี วี พี นะครับก็ ใครอยากรู้ข้อมูลก็ นู่นเลยครับเพจโปโกเทนเนอร์ครับ พี่แกโคตรโหดเลยนะครับผม ก็สามารถจับได้ทุกตัวนะครับทั้ง ซี พี สูงและไม่สูงนะครับนี่ครับผมมีอยู่ตัวเดียวครับสุดๆแล้วนะครับโอ้ใน ไอ ดี หลักนะครับไม่ได้เลยนะครับกลายเป็นว่า ไอ ดี สีน้ำเงินได้เยอะกว่านะครับส่วน ไอ ดี อื่นๆก็ได้อย่างละตัวสองตัวนะครับซึ่งก็ไม่ได้ครบนะครับไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ล่าหากันใหม่ครับในอนาคตอันใกล้นะครับ <laughs> อ่าแซนออโรราฟอร์มครับตัวนี้ครับจะแปลงร่างเป็นเจ้าแซนแพนนะครับผม ซี พี สูงด้วยนะ อือหือแต่น่าจะไม่ถึง สองพัน แล้วครับตัวนี้นะครับเพราะว่า มัน ซี พี มันไม่ได้เยอะแยะมานี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับผม อ่านะครับนี่ครับผมวิวัฒนาการนี้ผมงงครับผมนึกว่าเขาจะให้ธาตุน้ำแข็งครับมันกลายเป็นปรับพื้นราบครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เขาไม่ได้ให้ท่าชาร์จนะครับ ให้เขาให้ท่าแบบตีเร็วนะครับ ก็คือเจ้าตัว Shadow Claw นั่นเองครับ ท่าแรกนะครับ ไม่ใช่ท่าไม้ตายนะ เออนะครับ เอาละครับ วิวัฒนาการอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นลัคกี้โปเกมอนไปครับ สบายๆครับ โอ้โห นี่ครับ อืม ตัวนี้ไม่มี shiny นะครับ ใน ไอ ดี หลักครับ โอ้ น่าเสียดายมากครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับในตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไปงงอีกต่ออีกครับ เป็นไจโรบอลครับ <laughs> เป็นไจโรบอทใช่ไหมตัวเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยครับ ยังงงอยู่ครับ เอาเขาให้ Shadow Claw มานะเนี่ยครับ Shadow Claw มาสองอันเลยนะครับ ยังคิดว่า เอ้าทำไมได้ไจโรบอลมาเนี่ย <laughs> กับปรับพื้นราบนะครับผม คิดในใจนะ ไม่ได้ ใส่ซาวตกใจลงไปนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาวิวัฒนาการกันต่อครับ เจ้าแซนแพนนะครับ ในร่างธรรมดาครับ แซนตัวนี้ครับ ซี พี ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับผม หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบหก นะ โอ้โห เอาละครับ นี่ครับ ไปกันต่อเลยครับ ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ เกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ก็ได้วิวัฒนาการร่างเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าไชนี่เนี่ยนะครับ ซี พี น้อยเหลือเกินนะครับ จะได้ แซนแพนที่ ซี พี สูงหรือเปล่านะครับ ไปกันครับ เอาละครับผมนี่ก็ไล่วิวัฒนาการร่างเจ้าตัวที่ไม่ถึง พันห้าร้อย นะครับเนี่ยครับ เก็บไว้นะครับ เผื่ออนาคตได้ใช้นะครับ ก็ วิวัฒนาการเอาท่า Night Slash นี่แหละครับผม ก็ดูตัวที่มัน ซี พี หกร้อย กว่าๆเจ็ดร้อย นิดๆนะครับผมเพื่อที่จะ ให้มันไม่สูงเกินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซี พี เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับ เก็บท่า Night Slash เนี่ยครับไว้นะครับผม แล้วก็จัดการครับวิวัฒนาการเจ้าแซนที่เป็น shiny นะครับผมใน ฟอร์มธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Aurora Form นะครับแหมน่าเสียดายจริงๆครับใน ไอ ดี หลักนะ มาครับนี่ครับหมุนตัวอีกแล้วครับผม ก็สรุปครับในกิจกรรม Community Day ครับเจ้าแซนครับใน ไอ ดี หลักเลยนะครับ ที่เล่นกันเป็นประจำเนี่ยนะครับ ได้มาหนึ่งตัวเท่านั้นนะ <laughs> โอ้โห น่าสงสารมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ คงต้องขอจบไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมกับเจ้าแซนแพนตัวนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวลงให้เพื่อนรับชมเลยนะครับแปดโมงกว่าๆแล้วนะครับผมสวัสดีครับ